สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับครูแบมนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังจะอยู่ในหัวข้อเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ลูกๆอ่ะเด็กๆรู้ใช่ไหมว่าโจทย์ปัญหามีลักษณะเป็นยังไง อ่าอย่างเช่นนี้นะคะ ข้อหนึ่งโจทย์ปัญหาคุณครูบอกว่า นิดมีกล้วยสามผล มีมังคุดสองผล นิดมีกล้วยและมังคุดรวมกี่ผล แบบนี้เรียกว่าโจทย์ปัญหา โอเคไหมคะ สอง นุชมีสับปะรดห้าผล นำมาเพิ่มอีกหนึ่งผล นุชมีสับปะรดทั้งหมดกี่ผล แบบนี้เราก็จะเรียกว่าโจทย์ปัญหานะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวก เด็กๆฟังแล้วอาจจะยังงงๆ เราไปชมกันเลย อ่ะขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีอะไรบ้าง อ่าเด็กๆจำไว้นะลูก ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีสี่ขั้นตอน โอเคไหมคะ มีสี่ขั้นตอน หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา อ่าขั้นตอนที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา สอง วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่สองนะคะลูก วางแผนแก้โจทย์ปัญหา อ่าต่อไปขั้นที่สาม การแก้โจทย์ปัญหา อ่า และขั้นที่สี่สุดท้ายก็คือการตรวจสอบ โอเคไหมคะ อ่าฟังแล้วอาจจะยังนึกภาพไม่ออก งั้นเราไปดูตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ชมกันเลย อ่าข้อนี้คุณครูบอกว่า มอสมีสติกเกอร์หนึ่งชิ้น คิมมีสติกเกอร์เก้าชิ้น สองคนมีสติกเกอร์รวมกันกี่ชิ้น อ่าอันนี้แสดงว่าเป็นโจทย์ปัญหาแล้วใช่ไหมคะ อ่าต่อไป เมื่อเราทราบโจทย์ปัญหาแล้ว ขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องทำยังไงคะลูก อ่าขั้นตอนที่หนึ่งคือการทำความเข้าใจโจทย์ใช่ไหมคะ อ่าขั้นตอนที่หนึ่งคือ ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา อ่าเด็กๆสามารถอ่านโจทย์แล้วทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาให้คุณครูได้ไหมคะ อ่าในการทำความเข้าใจโจทย์ปัญหานะลูกจะมีอยู่สองแบบก็คือสิ่งที่เราอยากจะทราบก็คือ หนึ่ง สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์เขาถามอะไร และ สอง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์เขากำหนดอะไรมาให้อ่ะอันดับแรก สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร เด็กๆต้องสังเกตนะลูก สิ่งที่โจทย์ถามคือ ข้อความที่อยู่ สุดท้ายของประโยค อย่างเช่นข้อนี้ เขาบอกว่ามอสมีสติกเกอร์หนึ่งชิ้น คิมมีสติกเกอร์เก้าชิ้น สองคนมีสติกเกอร์รวมกันกี่ชิ้น อ่า ประโยคสุดท้ายเขาถามว่าสองคนมีสติกเกอร์รวมกันกี่ชิ้น แสดงว่า ประโยคสุดท้ายตรงนี้คือ สิ่งที่โจทย์ถาม โอเคไหมคะ ประโยคสุดท้ายคือสิ่งที่โจทย์ถามนะลูก จำไว้นะ อ่า ทีนี้เมื่อเราได้สิ่งที่โจทย์ถามแล้ว เราได้สิ่งที่โจทย์ถามคือสิ่งที่อยู่ท้ายประโยคนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เด็กๆฟังนะลูก สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือประโยคที่เหลือ ที่ไม่ใช่ สิ่งที่โจทย์ถาม โอเคไหม สิ่งที่โจทย์ถามเราเขียนไปแล้ว ประโยคที่เหลือนอกนั้นคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ มันจะกลายเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ทั้งหมดเลยนะคะลูก โอเคไหม เราเขียนสิ่งที่โจทย์ถามไปก็คือส่วนสุดท้ายของประโยคใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือประโยคที่เหลือทั้งหมดเลย เราจะเรียกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ มอสมีสติกเกอร์หนึ่งชิ้น คิมมีสติกเกอร์เก้าชิ้น โอเคไหมลูก อ่า ค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะคะ อ่า ต่อไป เรามาดูขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง วางแผนแก้โจทย์ปัญหา อ่า การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาทำยังไง สิ่งแรกที่เราต้องหาคือ คำสำคัญ คำสำคัญเราเรียนมาแล้ว ใช่ไหมคะ ในชั่วโมงที่แล้วก็คือ พวกคำว่ารวมกันทั้งหมด เพิ่มเติม ซื้อให้เพิ่มขึ้น อะไรประมาณนี้ อ่า ทีนี้มาดูในข้อนี้ คำสำคัญในข้อนี้คือคำว่าอะไรคะ อ่า คำว่ารวม ใช่ไหมลูก รวม นะคะ อ่า สังเกตนะลูก รวมกัน ซื้อเพิ่ม ซื้อให้ ทั้งหมด คำพวกนี้จะเป็นคำสำคัญ เราต้องหาคำสำคัญในประโยคให้ได้ ทีนี้เราก็ต้องมาทราบว่าวิธีการทางคณิตศาสตร์คืออะไร วิธีการทางคณิตศาสตร์ก็มีทั้งหมดเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการบวก การลบ การคูณ การหาร ในครั้งนี้เราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก แสดงว่าวิธีการทางคณิตศาสตร์ของเราคือวิธีอะไรลูก อ่า ก็คือการบวกนั่นเอง เพราะว่าเราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะ อ่า เราก็เสร็จไปแล้วในขั้นตอนที่สอง วางแผนแก้โจทย์ปัญหา โอเคไหมลูก อ่า ต่อไปขั้นตอนที่สามคือ การแก้โจทย์ปัญหา การแก้โจทย์ปัญหาเด็กๆต้องทำสองอย่างก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์ และวิธีทำ การเขียนประโยคสัญลักษณ์เราเคยเขียนมาแล้ว เด็กๆเขียนให้คุณครูได้ไหม มอสมีสติกเกอร์หนึ่งชิ้น คิมมีสติกเกอร์เก้าชิ้น สองคนมีสติกเกอร์รวมกันกี่ชิ้น แน่นอนอยู่แล้ว อันดับแรกเลย ตัวตั้ง คืออะไรคะลูก หน้าสุดเลย เราก็นำมาเขียนคือหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งบวกใช่ไหม รวมกันคือการบวกเราทำมาแล้วนะ อ่ะ การบวกบวกไปอีกกี่ชิ้น อ่า บวกไปอีกเก้าชิ้น แล้วอย่าลืมเครื่องหมายเท่ากับช่องว่าง นี้คือประโยคสัญลักษณ์ โอเคไหมลูก อ่า ทีนี้วิธีทำ วิธีทำเราจะทำยังไง วิธีทำให้นำประโยคสัญลักษณ์ ขออภัยค่ะ ให้นำโจทย์นะคะลูกมาเขียนลง โอเคไหมอ่ะ โจทย์วรรคแรกเขาบอกว่า มอสมีสติกเกอร์หนึ่งชิ้น เราก็นำมาเขียนลง โอเคไหม อ่า ในการทำวิธีทำนะลูก เราจะใช้การบวกในแนวตั้ง โอเคไหม การบวกแนวตั้งเด็กๆจำได้ใช่ไหม อ่า ต่อไป ขั้นต่อไปเราจะนำประโยคที่สองมาเขียนลง คิมมีสติกเกอร์กี่ชิ้นลูก อ่า คิมมีสติกเกอร์เก้าชิ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก อย่าลืมขีดเส้นใต้ตรงนี้ เพราะว่าเป็นการบวกแนวตั้งนะคะ อ่า สุดท้ายสิ่งที่โจทย์ถาม สองคนมีสติกเกอร์รวมกัน เท่ากับเท่าไหร่ลูก มีอยู่หนึ่งชิ้น บวกไปอีกเก้าชิ้น อ่า เก่งมากเลย มีสิบชิ้นใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้วเขียนตอบลงไป สองคนมีสติกเกอร์รวมกันสิบชิ้น อย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้น ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นอะไร เป็นการบวกแนวตั้ง เราเคยเรียนมาแล้วนะ จำได้ไหมเอ่ย อ่า อันนี้คือเสร็จสิ้นในขั้นตอนที่สามแล้วนะคะลูก ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายคือ ตรวจสอบคำตอบ การตรวจสอบคำตอบสังเกตได้จากอะไร อ่า คุณครูบอกว่าคำตอบของเราคำตอบของเราในข้อที่แล้วเราทำได้เท่าไหร่นะลูก คำตอบของเราได้สิบใช่ไหมคะ อ่าคำตอบได้สิบโจทย์ของเราคิมมีสติกเกอร์เก้าชิ้น และม่อนมีสติกเกอร์หนึ่งชิ้น คำตอบเราได้สิบ สิบมากกว่าเก้าและหนึ่งถูกต้องไหมคะ อ่า ในการบวกนะลูก การบวกคำตอบของเราจะต้องมากขึ้น อ่าคำตอบมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิบมากกว่าเก้าและหนึ่งแสดงว่าสิบของเรานั้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล โอเคไหม แต่ถ้าการบวกแล้วเราได้น้อยกว่าในประโยคแสดงว่าเราทำไม่ถูกแล้วนะลูก โอเคไหม อ่า การบวกต้องได้มากขึ้นนะ ผลมันออกมาแล้วต้องมากขึ้น อ่า โอเค อ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบการสอนไว้เท่านี้ก่อน คาบต่อไปเราจะยังอยู่ในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวกนะลูกๆ อ่าสำหรับวันนี้ครูแบมจะให้เด็กๆทำงานตามภาระงานที่คุณครูจะมอบหมายให้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ